สวัสดีค่ะได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะในระยะนี้มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจากจีนยังคงปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนค่ะไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยค่ะในขณะที่มีแนวพัดสอบของลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงเหนือบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยค่ะก็จะส่งผลทำให้บ้านเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคใต้นะคะส่วนเดือนหน้าค่ะตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นไปมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากจีนก็จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนภาคใต้ตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะลักษณะเช่นนี้นะคะก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในระยะแรกค่ะหลังจากนั้นก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงนะคะภาคเหนือและภาคอีสานเย็นลงอีก 2-4 องศาค่ะส่วนภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนเย็นลงอีก 1-3 องศาค่ะส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางนะคะโดยทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรแต่ว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นยังสูงมากกว่า 2 เมตรนะคะดังนั้นต้องขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันเอาไว้ด้วย